สวัสดีก็คือว่าเช้านี้ก็เป็นวันพระอันแสนสดใสของเรา แล้วก็ผมก็เปียกอยู่เพราะว่าอะไรรีบจัดเลยพอแม่เขารีบให้ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปไม่ทันวัดตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงประมาณนั้น นั่งอยู่รถเราสตาร์ทอยู่ตรงนู้น จะพูดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าแบบ ทำบุญอะไรเงี้ยทำยังไงที่ไหนอะไรว่าแบบ วัดสวยไหมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนี่ก็คือบรรยากาศตอนเจ็ดโมงเช้านะบ้านเรา ส่วนหลังบ้าน ร่มเย็นเป็นสุขถามว่าตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรเก้าอี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเอาไปตั้งตอนแรกวางขายอยู่ตรงนี้ โอเคนี่เป็นอย่างบรรยากาศ สวยร่มเย็นนี่ตรงนั้นก็เป็นไร่ข้าวโพดบลาบลา เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีนะถึงตอนถึงวัด ทุกคนก่อนไปเราเจอน้องแมว อือหือ เหมียว ทุกเช้าก็คือนางจะมาขี้ตรงนี้ นี่ดูดิ เอาเอาเอาทำไม อือหือ เหมียว อืมรู้ด้วย โอเคเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน ไม่ทันละ เออทุกคนเราก็โผล่มาที่วัดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่วัดนี้โอเค ตอนนี้ก็คือมาถึงที่วัดแล้วเนาะแต่แบบดูดิ จะพงผมแบบ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศวัดนะว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี วัด เออ วัดป่าพุทธบาทเขาน้อยโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ตรงนี้เป็น เหมือนแบบว่า จะมี หลวงพ่อของที่เนี้ยมรณภาพไปแล้วอะไรเงี้ย เห็นปะ ทุกคนจะเป็นโลงกระจกอยู่ตรงนู้นสาธุนี่ เขาสร้างไว้แบบว่าเป็นหลวงพ่อที่แบบว่าไม่เน่าไม่เปื่อยทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันนึง นี่ครับ นี่ไงทุกคน
พี่อ้อมมาก็อยู่ใกล้บ้านหนูบอก เหรอ
นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะทุกคนนี้ เห็นไหม สวยมาก อืมมีน้องแมวด้วย เป็นไงทุกคนร่มเย็นไหม เราไปอีกที่หนึ่งดีกว่า นี่เราเดินมาอีกที่หนึ่งแล้ว เห็นไหมทุกคน เป็นพระทั้งหมดเลย นี่ เป็นพระองค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กๆเต็มไปหมดเลยตรงนู้นก็มี ไปนี่ กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อย เห็นไหมทุกคน พระองค์ใหญ่มากสีขาว สาธุ ชื่อพระว่า สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา สัมมาสัมพุทธเจ้าสวยงามจริงๆทุกคน เห็นไหม นี่ก็มีพระ อีกหลายองค์เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีนี่ เห็นไหมเป็นเขียวหยกมรกตเลย สวยงามจริงใครมาก็กราบไหว้ได้นะมีคาถงคาถาอยู่ตรงนี้ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ บทสวดเออ นี่ก็เป็นลาน ลานกว้างเวลาแบบ เขามาแบบเวียนเทียน หรืออะไรอย่างนี้นะ นี่ทุกคน ภายในนี้เขาก็ปิดไว้ปิดรั้วไม่ให้หมาเข้าเนาะ เออก็ วัดก็มีประมาณเท่านี้ตอนนึง แต่ทุกคนพระองค์แบบเล็กๆเล็กๆทางนั้นทางนู้นอะ เยอะมากจริงๆเยอะมากเลย มียาวไปข้างยันข้างหลังยันไปทางอีกที่ฝั่งข้างหลังโน้นอีกเลยก็มี นี่เออเราจะบอกว่า แป๊บนึงนะนี่ทุกคน เห็นไหม เออทุกทุกคนเราจะบอกว่าเดี๋ยว ว่าวันเดือนหน้าเนี่ยวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ย ยี่สิบเท่าไหร่สักอย่างนี่แหละ บ้านเราจะทำเออเขาเรียกอะไรนะ สร้างพระเป็นองค์ประมาณแบบนี้ แบบนี้ เออแบบนี้ที่วัดต้นลำไยแต่บ้านเรา ก็ใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้นะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนละกัน โอเค โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้แหละเออก็ ลาไปก่อนละกันกับน้องหมาสุดน่ารัก นี่วิ่งอะ นี่มีการทักทายกล้องด้วยโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ <laughs> ไปดีกว่าแชะ